สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะคะ เราก็จะต้องเตรียมตัวตื่นเต้นกับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 24-25 นี้นะคะ แอนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบรู้สึกตื่นเต้นกับเทศกาลนี้มาก ทั้งที่เราก็แบบไม่ใช่คนคริสต์แล้วก็ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ไม่ได้โตเมืองนอกไม่ได้อะไรใด ๆ เลย แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเทศกาลนี้เนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แบบเราจะแบบ enjoy กับการถ่ายรูปต้นคริสต์มาสแล้วก็แบบตามคาเฟ่ต่างๆนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นคลิปแรกนะคะที่แอนจะทำการจัดห้อง <laughs> แล้วก็จะแต่งห้องนะคะให้เข้ากับเทศกาลให้มากที่สุด โดยห้องที่แอนจัดนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นคอนโดเล็กๆนะคะไซส์26 กว่าตารางเอง พื้นที่ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นห้องที่เราจะจัดนะคะแอนก็จะจัดอยู่ในโซนที่แบบเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าห้องที่แอนจัดเนี่ยมันจะมีลักษณะยังไง อันนี้เป็นลักษณะห้องของเรานะคะ อันนั้นก็เป็นประตูห้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว ที่จริงตรงนี้เป็นโซฟานะคะ แต่พอดีว่า ตัวโซฟาเนี่ยแอนเอาออกไปแล้วนะ เพราะว่าจะซื้อใหม่นะคะ พอดีโซฟาที่โครงการให้มานั่งไม่ค่อยสบาย แล้วก็โต๊ะนะคะแอนก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็น ครึ่งหนึ่งของขนาดนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่เกินไปนะคะ เราก็แอนกับแฟนเนี่ยไม่ค่อยได้ทานอะไรมากมายก็เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โต๊ะเยอะ ก็เลยจะเปลี่ยนโต๊ะนะคะ ก็รอก่อน แล้วก็อันนี้เป็นผ้าปูที่นอนสีแดงค่ะ เรากลัวไม่เข้ากับธีมนะคะ จะต้องเป็นธีมแดงเขียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไรพอดีบ้านแฟนมีนะคะ แล้วก็มุมนี้ก็จะรกๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาที่เราจัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าการแต่งห้องของแอนครั้งนี้นะคะ เป็นไปด้วยงบที่ประหยัดนะคะ ก็คือไม่ใช่งบแพงแล้วก็ไม่ได้ซื้อของดีอะไรมากมาย แต่ว่าเราก็จะเน้นประหยัดแล้วก็เน้นเข้าร่วมนะคะ ไม่เน้นเข้ารอบ ก็พวกสินค้าก็จะเป็นสินค้าจากแอปส้มนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแอนรอของก่อน ถ้าหากว่าได้ของแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอนจะมารีวิวราคานะคะ แล้วก็สรรพคุณการใช้งานให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เผื่อใครสนใจก็ไป F กันนะคะ แล้วก็จะแปะลิงก์ให้ด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจก็กดสั่งได้เลย
Jingle bells ringing in my ear, Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up.
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ ที่เราจะมาจัดห้องตามธีมคริสต์มาสที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ ก็คือจัดในพื้นที่เล็กๆคอนโดที่แอนได้บอกไปเมื่อคลิปข้างต้นนะคะ ตอนนี้ก็ของยังส่งมาไม่ครบนะคะ ยังไม่ครบเลย ก็ยังขาดพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็ยังขาดเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็อยากจะทำคลิปเลยเนาะ ใจร้อน เราก็อยากจะแต่งห้องแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะล่วงเลยวันคริสต์มาส เดี๋ยวเราใช้เวลากับมันได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นรีบจัดเลยดีกว่า มา และเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่มาส่งถึงแล้วนะคะ ก็คือเทเด โซฟาค่ะ โซฟานี้เป็นระบบแบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวจะใช้งานให้ดูค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็กด วืดนะคะ ตัวเบาะก็จะเลื่อน แล้วก็นี่เราก็จะเอนนอนได้เลยสบายๆ แล้วก็มีเนี่ยค่ะที่เสียบ USB สำหรับชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ปรับกลับ นี่ เฟอร์นิเจอร์ที่ดิฉันภูมิใจมาก อันนี้นะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ก็คือโต๊ะ พอดีว่าแอนสั่งโต๊ะที่มีไซส์เล็กกว่านี้นะคะ น่าจะประมาณ 2 ใน 3 ของโต๊ะนี้นะคะ แล้วก็เก้าอี้ยังมาไม่ถึงนะคะ แอนกลัวว่ามันจะช้าไป ไม่รู้จะทันคริสต์มาสหรือเปล่า ทุกคนก็มาลุ้นกับแอนนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือพรมนะคะที่เราใช้ปู ก็สั่งมาจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวจะแปะราคาไว้ให้นะคะ นุ่มมากเลย มาเริ่มจัดห้องกัน แต่ต้องขอใส่อุปกรณ์หน่อยนะคะ Let's go โอ้ฉันทำผิด เสร็จแล้ว นี่ ของเพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลย <laughs> แอนเพิ่งกดสั่งไปเมื่อคืน ได้แล้วอ่ะ เร็วมาก ก็จะเป็นของที่ เอาไว้สำหรับจัดระเบียบห้องนะคะ พอดีว่าเราอยากตกแต่งใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันจะมีพวกของแบบจุกจิกบางอย่างที่แบบเรา ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้จัดระเบียบมันอะเราก็เลยต้องใช้ กล่องนะคะในการเก็บ เพราะมันของมันจุกจิกชิ้นเล็กอะไรอย่างนี้ โห นี่คือกล่องไซส์ S นะเนี่ย ถือว่าใหญ่มากอะ ประกอบร่างแล้วเรียบร้อย ไซส์ S คือใหญ่มาก ใหญ่กว่าลิ้นชักตรงหัวเตียงอีกอะ อันนี้นะจะเป็นช่องที่แอนจะใส่พวก จะเอากล่องใส่เข้าไปนะ ขนาดน่าจะพอได้มั้ง โอ้ยใหญ่ ใหญ่ไป คือมันใหญ่ไปสำหรับช่องบน แต่มันพอดีมากสำหรับชั้นล่าง เอ้ยพอดีเลย รอตายไปแอนเอ้ย ตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนผ้าปูแล้วนะคะ ตอนแรกแอนว่าแอนจะจัดแค่ตรงโซน นั่งเล่นที่แอนบอกนะคะ แต่พอดีว่าแฟนแอนเขามี เซ็ตผ้าปูใหม่เป็นออกสีแดงๆเลือดหมู ก็เลย เอามาลองเปลี่ยนดูค่ะ จะได้สร้างบรรยากาศในห้องเพิ่มขึ้นมาได้อีก ในส่วนของโต๊ะอาหารน้อยๆนี้นะคะ ก็คือพอถึงเวลาฉลองจริงนะคะเราก็จะจุดเทียนนะคะ แล้วก็ช้อนส้อมที่ใกล้จะมาถึงก็คงจะเรียบร้อยกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็อาจจะมีดอกไม้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ที่นอนสีแดงๆ และตรงข้ามนะคะ เราจะมีโปรเจคเตอร์นะคะ มาตั้งสำหรับฉายหนังดูตรงนี้นะคะ แต่พอดีว่าโปรเจคเตอร์ที่สั่งตอน 12 12 ยังมาไม่ถึงนะคะ ก็เอาเป็นประมาณนี้ไว้ก่อน แต่ว่าแอนคิดว่าแอนจะตั้งตรงนี้ค่ะ ตรงช่วงกระจกตรงนี้ ก็เอาไว้ดูหนังนะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศด้วยการแบบมีภาพ snow ภาพหิมะตกอะไรอย่างนี้ เป็น background ตอนนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสจิ๋วๆของเรา นี่ มีน้ำหอมอโรมานะคะ ปรับอากาศนิดนึงด้วย โอเคค่ะ ก็ขอจบสำหรับคลิปการตกแต่งห้องในวันคริสต์มาสนะคะ เพียงเท่านี้ ก็เป็นห้องคอนโดหลังเล็กๆนะคะ เล็กๆ แต่ว่าอบอุ่นหัวใจมากนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครอยากสร้างบรรยากาศเพิ่มนะคะ แอนแนะนำว่าให้เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำๆไว้นะคะ เพราะว่าเมืองไทยอากาศค่อนข้างร้อนมาก และก็คริสต์มาสในฝันของทุกคนคือจะต้องมีหิมะตกนะคะ หนาวเย็น แล้วก็จะมีการผิงไฟให้มันอุ่นๆ อันนี้ก็คือในฝันเนาะ แต่ว่าความจริงก็ไม่ใช่เลย เพราะอากาศเมืองไทยร้อนมาก ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกสนานกับการจัดห้องนะคะ แล้วก็จัดบ้านถึงแม้จะพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่นะคะ ตราบใดที่เราทุกคนแบบมีความสุขนะคะ มีใจที่แบบอยากจะจัดนะคะ ก็จัดเลยค่ะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยบ้านเราไม่สวยนะ เราก็แบบไม่มีอารมณ์ในการจัดคริสต์มาส ไม่ต้องคิดเรื่องนั้นเลย เพราะว่าอย่างบ้านแอนเองเนี่ยก็คือมีความไทยจ๋ามากเลยนะ ลักษณะทรงของบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีความ modern หรือว่ามินิมอลอะไรใดๆ แต่แอนก็ยังจะสั่งต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นะคะ เพื่อเอาไปเซอร์ไพรส์ป๊ากับแม่ด้วย เพราะฉะนั้นเทศกาลไม่ว่าเทศกาลอะไรก็แล้วแต่แอนอยากให้ทุกคน enjoy กับมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนะคะ เฉลิมฉลองอย่างมีความสุขกับครอบครัวกับคนที่รักกับเพื่อนฝูงนะคะ และก็ฝากไปถึง Happy New Year ด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ ก็ไม่ได้จบแค่คริสต์มาสเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เชื่อมต่อไปที่วันปีใหม่อีกทีนึง เพราะฉะนั้นก็ Happy New Year ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ Merry Christmas ค่ะ